สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแชร์เลยนะสำหรับใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าในร้าน TikTok Shop นะคะ ตั้งแต่หนึ่งธันวาสองห้าหกห้านะคะ TikTok ปรับค่าธรรมเนียมนะคะสำหรับร้านค้า ไปดูนะคะเขาปรับค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นี้นะคะคำสั่งซื้อจะราคามูลค่าเท่าไหร่ก็ตาม ก็จะโดนหัก สิบสอง บาทเลย แล้วก็ค่าธรรมเนียมในการสั่งซื้ออีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ไปดูนะคะว่าร้านโดนหักไปเยอะขนาดไหนนะคะ เราก็เข้ามาใน TikTok Seller ของเรานะคะ พอเราเข้ามาหน้า TikTok Seller ของเราเราก็ไปที่การเงินนะคะ นี่นะคะเขาจะบอกว่าตั้งแต่หนึ่งธันวาคำสั่งซื้อที่ทั้งหมดจะมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมใหม่คือค่าธรรมเนียม สี่เปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมคำสั่งซื้อจะมีการปรับขึ้นเป็น สิบสอง บาทต่อ หนึ่งคำสั่งซื้อนะคะ ค่าธรรมเนียมจะถูกแจ้งไว้ในรายละเอียดของรายการของท่าน โอเค ราคาสินค้าของเรานะคะ สามสิบ บาทนะ อันนี้คือ สามสิบ บาทนะคะ เราจะโดนหักไปนี่นะคะ ค่าธรรมเนียมจากแพลตฟอร์ม สี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดสอง บาทนะคะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมขั้นต่ำเลยนะคะ สิบสอง บาท ยังไงคุณก็โดนหักนะคะ จะสินค้าราคาเท่าไหร่คุณก็จะโดนหัก สินค้า เก้า บาท สิบ บาท คุณก็จะโดนหัก สิบสอง บาทเลยนะคะ แล้วทีนี้ร้านค้าจะปรับตัวยังไงนะคะ มีคอมเมนต์นะคะ ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ ว่าร้านค้าปรับตัวยังไงหลังจากที่ TikTok ขึ้นค่าธรรมเนียมนะคะ อันนี้ก็โดนไปเยอะนะคะ คลิปนี้ก็มาแชร์นะคะสำหรับใครที่เปิดร้านค้าใน TikTok เวลาตั้งราคาในสินค้านะคะ ก็คำนวณดีๆนะคะ ว่าเราเราจะได้กำไรเท่าไหร่นะคะ มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์แล้วก็กดไลค์ให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ